สวัสดีค่ะทุกๆท่าน คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษ หากคุณบังเอิญผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ นับว่ามีบุญสัมพันธ์กับคลิปวิดีโอนี้ค่ะ ผู้อ่านอาราธนาบารมีพระแม่ลักษมีมาประทานพรให้กับทุกๆท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ด้วยนะคะ มาดูกันว่าองค์พระแม่ลักษมีอยากจะบอก อยากจะมีข้อความอะไรสื่อมาถึงทุกๆท่านนะคะ ที่บอกว่ามีบุญสัมพันธ์ เพราะว่าช่องของผู้อ่านอาจจะค้นหายากนะคะ ถ้าไม่ได้กดติดตามหรือว่าไม่ได้กดกระดิ่ง การแจ้งเตือนเอาไว้ก็จะอาจจะไม่เด้ง หรือบางท่านกดทั้งติดตามกดทั้งกระดิ่งเอาไว้ก็ยังไม่เด้ง <laughs> ยังไม่เด้งเตือนนะคะ แล้วก็เวลาพิมพ์ค้นหาตามแฮชแท็กตามชื่อช่องอะไรเงี้ยก็ไม่ขึ้น คือหายากมาก ก็ถ้าหากว่าท่านบังเอิญเลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้ก็นับว่าเรามี บุญสัมพันธ์ต่อกันนะคะ คลิปนี้อาจจะเป็นบารมีองค์พระแม่ลักษมีดลบันดาลให้ท่านมาเจอก็ได้เดี๋ยวเรามาดูว่าพระแม่ลักษมีอยากจะบอกอะไรกับคุณทุกๆท่านเลยที่เข้ามาชมคลิปนี้นะ ไพ่น่ารักนะคะ เป็นขนาดเล็กนะ ไม่ได้เข้ากับมือผู้อ่าน <laughs> โอเค พระแม่อยากจะบอกอะไรกับทุกๆท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้คะ ว้าว คุณได้ Knight of Wands ถ้อยคำแรกคือ ต้องสู้นะ ไม่รู้จะพูดคำไหน เพราะว่าไพ่มันออกมาแบบนั้นจริงๆ การสู้กับอุปสรรคปัญหาต่างๆ แล้วสู้แบบคนที่จะต้องมีไฟในตัวเอง คุณจะต้องปลุกพลังในตัวเองขึ้นมาให้ได้ สิ่งแรกเลยใครที่จะช่วยเราได้คือตัวเราเองอันดับแรกนะคะ แล้วเราจะต้องอยู่อย่างมีความหวัง คุณจะต้องลุกขึ้นมาสู้ด้วยพลังกายพลังใจ แล้วก็ปลุกไฟชีวิตของตัวเองขึ้นมาให้ได้ ไพ่ไม้เป็นไพ่ธาตุไฟ อัศวินคือนักสู้นะคะ ทุกๆท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ไม่ว่าคุณจะพบเจออยู่กับปัญหาใดๆก็ตาม หรือตอนนี้คุณอาจจะมีความสุขกับชีวิตไม่ได้มีปัญหาอะไรก็ตาม แต่บังเอิญอยากจะฟังคลิปนี้นะคะ สิ่งที่เราจะต้องทำคือเดินหน้ากับชีวิตต่อไป ด้วยพละกำลังทั้งหมดที่มี อยู่ด้วยการมีพลัง พลังใจที่ดี ว้าว คุณได้เป็น The Fool ค่ะ อุปสรรคต่างๆ ปัญหาต่างๆ ทุกอย่างในชีวิตทุกคนเจอหมด แต่จะเจอในบริบทที่แตกต่างกันออกไป คนที่รวยร้อยล้านก็ไม่ใช่ว่าเขาจะมีความสุขในทุกๆด้านของชีวิต เขาก็มีความทุกข์ของเขาเหมือนกัน เขาก็จะทุกข์ในระดับร้อยล้านของเขา ถ้าเขาล้มคลืนลงไปชีวิตเขาจะเป็นยังไง การล้มละลาย การเจ๊ง การตกจากที่สูงยิ่งสูง ตกลงมาก็ยิ่งเจ็บใช่ไหมคะ ไม้ใหญ่ยิ่งล้มก็ยิ่งดัง ทุกแค่ไหน ทุกที่เขาจะต้องไปประคองธุรกิจ ต้องไปประคองหน้าตา ต้องไปประคองอะไรของเขา ความกดดันของเขาก็มี เราระดับพัน ระดับหมื่น ระดับแสน ระดับเงินเดือนหลักพันหลักหมื่น เราก็ทุกข์ในแบบของเรา แต่ละคนมีความทุกข์ไม่เหมือนกัน แต่สิ่งที่เรามีเหมือนกันคือ ประกายไฟในชีวิต ทุกคนมีเหมือนกัน พระเจ้าประทานมาให้เหมือนกัน อยู่ที่ว่าเราจะสามารถขุดพลังตรงนั้นออกมาใช้ได้ยังไง ไพ่ The Fool คือไพ่ของการที่ ใช้ชีวิตบนความเสี่ยง แต่เป็นความเสี่ยงที่เขาพร้อมที่จะเผชิญ เขาไม่ได้กลัวกับอันตรายที่จะเกิดขึ้น เขาไม่ได้กลัวกับอุปสรรคที่เขาจะต้องเผชิญไปข้างหน้าไม่ว่าอุปสรรคนั้นจะคืออะไร นะคะ ตอนนี้เขาอยู่ข้างหน้าของเขาคือจระเข้ตัวหนึ่ง เขาไม่ได้หวั่นว่าเขาจะสู้ได้หรือไม่ได้ แต่เขาพร้อมที่จะสู้ เขาพร้อมที่จะลุย เขามีอิสระในความคิด เขารู้จักคิดแหวกแนว รู้จักคิดที่แตกต่าง รู้จักมองโลกในแง่ดี มองโลกมุมบวก คือเขามองว่าอุปสรรคทุกๆอย่างบนโลกใบนี้ คือเรื่องของธรรมชาติ อันนี้คือธรรมชาติของ The Fool นะคะ เขามีความคิดที่สุดโต่งที่อิสระ คือเป็นคนไม่ซีเรียสกับชีวิต ต่อให้เจอปัญหาอยู่ข้างหน้าก็ยังรู้สึกเหมือนชีวิตเป็นซิทคอมอ่ะ ประมาณนั้น อีกหนึ่งใบนะคะ สิ่งที่พระแม่อยากบอก ว้าว ได้เป็น7ไม้เท้าค่ะ อุปสรรคของคุณอ่ะ มันสามารถที่จะผ่านพ้นไปได้ ทุกคนสามารถผ่านพ้นไปได้ อันดับแรกคืออยู่ที่พลังใจ ตรงนี้มีสิงโตอยู่ข้างหลังนะคะ แล้วก็คุณเองก็ยกไม้เท้าขึ้นมาไม้หนึ่งนะคะ 1 2 3 4 5 6 6 ไม้เรียงอยู่ข้างหน้าคืออุปสรรค แต่อันนี้คือ7ไม้ แล้วคุณยกขึ้นมา1ไม้ แปลว่าการเริ่มต้นของการเอาชนะอุปสรรคอะ อยู่ในมือของคุณ คุณสามารถผ่านทุกอุปสรรคไปได้ ต้องเริ่มนับหนึ่ง ต้องเริ่มที่จะลุกขึ้นมาทำอะไรก็ได้ที่มันเป็นการเปลี่ยนแปลง ไม่ให้ตัวเองจับเจ่า ไม่ให้ตัวเองซึมเศร้า ไม่ให้ตัวเองนั่งกอดเข่าอยู่ในมุมมืดๆของห้องของบ้าน ลุกขึ้นมาทำอะไรก็ได้นะคะ อันดับแรกเลยก็เปลี่ยนที่ความคิดของเราก่อน เชื่อว่าเราสามารถเอาชนะอุปสรรคได้ เชื่อในความเป็นพลังของมนุษย์ที่ มีสติปัญญาในตัวของคุณเอง ลุกขึ้นมาจากที่นอนที่มันอุดอู้ เปิดม่านออกกว้างๆ รับแสงอาทิตย์ในตอนเช้า เดินออกกำลังกายในตอนเช้า จัดบ้านใหม่ทำความสะอาดบ้าน จากนั้นค้นคว้าสิ่งที่เราสามารถที่จะทำได้ ค้นคว้าในโลกอินเทอร์เน็ตต่างๆ แนวทางการทำงานใหม่ๆ รูปแบบการทำงานใหม่ๆ คนที่ยังไม่มีงาน ลองคิดว่าเราถนัดอะไร เราชอบอะไร เราอยากทำและเราอยากจะไปไหน ถึงแม้ว่าทุนจะไม่มี ทุนทางด้านการเงินถึงแม้จะไม่มี แต่อย่างน้อยทุนในเรื่องกำลังใจอย่าให้ขาด ไม้ที่1ยกขึ้นได้ จากนั้นคุณก็จะยกไม้ที่2ยกไม้ที่3จนครบ7ไม้ออกจากการที่มันขวางทางคุณ เพราะว่าราชสีห์พลังแห่งเจ้าป่าอยู่ข้างหลังตัวคุณ แล้วก็มีพระอาทิตย์อยู่ข้างหลัง มันคือการส่องสว่างของความคิดของสติปัญญาและของพลังที่กล้าหาญ มันเป็นพลังที่กล้าหาญในตัวคุณที่มันรอที่จะฉายแสงออกมา แต่คุณจะต้องเปิดใจตัวเองก่อน ต้องเปิดมุมมองเปิดทัศนคติของตัวเอง เพื่อที่จะปลดปล่อยพลังแห่งความเข้มแข็งที่มันซ่อนอยู่ลึกๆ จนบางทีคุณอาจจะเอาปัญหาต่างๆ มากลบพลังเหล่านั้น จนมองไม่เห็นหนทางนะคะ แต่จริงๆแล้วทุกๆอย่างมันซ่อนอยู่ลึกๆข้างในตัวคุณ ขุดมันออกมา ขับเคลื่อนหรือผลักดันพลังนั้นออกมาให้ได้ ถ้าหากทำได้อย่างนั้นจะเกิดอะไรขึ้นคะ ถ้าหากคุณทำได้อย่างที่พระแม่ต้องการสื่อ จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณ โอ้โห Four of Wands ค่ะ Four of Wands คือไพ่สี่ไม้เท้า ไพ่สี่ไม้เท้า ถ้าใครที่ดูคลิปบ่อยๆ จะตีความหมายได้ บางคนอาจจะสามารถทำนายเองได้ ถ้าผู้อ่านเปิดไพ่ออกมาใช่ไหม เพราะคุณรู้ความหมายคุณเชื่อมโยงได้ สี่ไม้เท้าคือความมั่นคงในชีวิต ไม่ว่าคุณจะมั่นคงทางด้านจิตใจ มั่นคงทางด้านหน้าที่การงาน มั่นคงทางด้านการเงิน ทางด้านฐานะ การใช้ชีวิตความเป็นอยู่ทั่วๆไป สี่ไม้เท้าคือความมั่นคง นึกถึงบ้านหลังเล็กๆที่เราตั้งขึ้น ถ้ามันมีเสาเดียว 2 เสา 3 เสา มันเอนมันล้มได้ง่าย แต่ถ้าเมื่อไหร่เราตั้งขึ้น 4 เสา คือมันล้มยาก เพราะว่ามันคือความมั่นคง แล้วดูเจ้าหมี2ตัวนี้นะคะ นี่สี่ไม้เท้าอยู่ตรงนี้ ออกดอกออกผล แสงสว่างแห่งชีวิต ทุกอย่างมัน perfect มันสมบูรณ์ มันมีความสุข อะไรก็ล้มเราไม่ได้ ถ้าคุณทำได้อย่างที่พระแม่บอกตั้งแต่3ใบแรกนี้ สิ่งที่คุณจะได้รับคือไพ่สี่ไม้เท้า ความมั่นคงในทุกมิติของชีวิตนะคะ เดี๋ยวเรามาดูต่อนะคะ ต่อไปค่ะ สิ่งที่คุณจะได้รับเป็นไพ่ Devil ค่ะ ไพ่ Devil คือพันธนาการ พันธนาการทางด้านความสุข การอยู่ใกล้กัน ความผูกพัน ความเสน่หา ความถวิลหา passion ดึงดูดซึ่งกันและกัน การเสพติดซึ่งกันและกัน การลุ่มหลง การหลงไหล การรัก การคลั่งไคล้ในสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากๆก็ได้ ถ้าพันธนาการด้านความทุกข์ก็คือความทุกข์ใจต่างๆนานา กิเลสตัณหาราคะต่างๆ โอเค เดี๋ยวจะมาดูว่า Devil อยากจะสื่ออะไร ผู้อ่านมองว่าคุณมีความผูกพันหรือมีความห่วง กับอะไรบางอย่างอยู่ จากสี่ไม้เท้ามาเป็น Devil Devil สื่ออะไร ความรัก บางคนมีพันธนาการทางด้านความรัก เรื่องภายในครอบครัวที่มันผูกคุณ เหมือนกับว่าทุกข์ทรมานใจ อยู่ตรงนี้ ความรักที่ไม่อาจตัดใจได้ในบางคนนะคะ รักสามเศร้า ปัญหาดราม่า จะเป็นยังไงคะ ไพ่เหรียญคือไพ่การเงินและไพ่ของความมั่นคง ใครที่มีปัญหาเรื่องความรักนะคะ รักสามเศร้า รักดราม่า หรือมีปัญหาครอบครัว ไม่เข้าใจกัน มีหนี้สิน มีพันธะ มีอะไรต่อกัน ไพ่เก้าเหรียญขอให้คุณอดทนและหนักแน่นเอาไว้ รอวันที่เราจะได้เป็นอิสระ อิสระในที่นี้คืออิสระจากความทุกข์นะคะ ต้องมาดูก่อนนะว่าคุณต้องการที่จะเป็นอิสระจากอะไรกันแน่ ตอนนี้เด่นๆมันมีการเงินกับความรักนะคะ 10 ดาบกับ 3 ดาบ ท่านรู้สึกอึดอัดทั้งในเรื่องของความรักและเรื่องการใช้จ่ายการเงินการทองในชีวิตอะค่ะ มันเหมือนเป็นพันธนาการผูกท่านเอาไว้ให้ท่านแบบเหมือนไปไหนไม่ได้ เหมือนออกจากปัญหาไม่ได้ มันอึดอัดไปทุกทางเลย คือไม่รู้จะแก้ไขยังไง ไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใคร มันโดนปิดล้อม มันโดนตึง โดนหน่วง โดนมัดเอาไว้อะ มันแบบดูอึดอัดดูลำบากกับชีวิตนะ ก็พอเข้าใจได้ทำไม3ใบแรกสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระแม่ถึงบอกให้คุณสู้ บอกให้คุณมีกำลังขึ้นมา จะเป็นบางท่านเท่านั้นนะคะ อันนี้ภาพรวมเนาะ ถ้าท่านใดที่มีชีวิตที่มีความสุขดีอยู่แล้วตรงนี้ปล่อยผ่านนะคะ เพราะว่าชีวิตของหลายๆคนเนี่ยมันตรึงอยู่แบบนี้ค่ะ มันมีพันธนาการของความทุกข์ผูกคุณอยู่ที่ หนักหน่วงนะคะ ขอแนวทางขอทางออกหน่อยค่ะ เนี่ยถ้าถามหาแนวทางหรือทางออกคือให้สู้เลยอะเพราะว่าเป็น ไนท์ไม้กับไนท์ดาบ คือชีวิตมันต้องสู้จริงๆนะ ไม่รู้จะหาคำไหนมาอธิบาย เพราะพระแม่บอกว่าให้เราลุกขึ้นสู้นะเพื่อนๆนะ พายุชีวิตที่มันถาโถมเข้ามา มันไม่มีอะไรร้ายแรงไปกว่านี้แล้วล่ะนะคะ ฟ้าผ่าพายุฝนกระหน่ำเข้ามา ยังไงเราก็ต้องฟันฝ่ามันไปตราบใดที่เรายังมีลมหายใจอยู่เราต้องสู้ เป็นไพ่ของการปรับเปลี่ยนมุมมองหาความสมดุลให้กับชีวิตของคุณให้ได้ อันดับแรกเลยคือความสมดุลในความรู้สึกนึกคิดของเราในจิตใจของเรา เราจะต้องปรับเปลี่ยนอารมณ์ ปรับเปลี่ยนความคิด และผ่อนคลายตัวเอง การหาจุดถ่วงดุลให้กับชีวิต อย่าอยู่กับความทุกข์มากเกินไป และอย่าหลงกับความสุขมากเกินไป และไพ่ใบนี้ยังบ่งบอกว่าคุณจะได้รับโชคในอนาคตอันใกล้นี้ได้ด้วยนะคะ ในภาพไพ่มีสายรุ้ง มีพระอาทิตย์เปล่งประกายอยู่บนศีรษะของเทวดานะคะ มีรูปดาวฉายแสงอยู่ที่อก ตรงนี้มีทั้งอาทิตย์ขึ้นอาทิตย์ตก หรือจะมองเป็นพระจันทร์กับพระอาทิตย์ก็ได้ คือมันมีสองอย่าง อยู่บนโลกใบนี้ คือชีวิตเรามีสองมุมประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องอยู่ตรงกลางให้ได้ อย่าอยู่กับโลกของความมืดจนเกินไป แล้วอย่าอยู่กับโลกของความสว่างเพียงด้านเดียว ปรับสมดุล ปรับความคิด ปรับอารมณ์ มองชีวิตในแบบที่เป็นทางสายกลาง ไม่ยึดติดกับอะไรมากเกินไป และไม่ไปเร่ง ไปเคร่ง หรือไปตึงกับอะไรมากจนเกินไป หรือไม่หย่อนจนเกินไปนะคะ อันนี้มันทำยาก มันทำยากมากๆ เพราะเราไม่ใช่นักบวชผู้ละกิเลส เราเดินทางสายกลางมันทำได้ยากมาก ผู้อ่านเองยังทำไม่ได้เลย แต่ในเมื่อไพ่ออกมาบอกแบบนี้ เราก็ต้องถ่ายทอดออกมาแบบนี้ ถึงแม้ว่ามันจะทำยาก แต่เราต้องพยายามทำให้ได้ ถ่ายเทปรับโอน ระหว่างทุกข์กับสุขให้มันพอดีให้ได้ หา balance ให้กับชีวิตให้ได้นะคะ ห้าไม้เท้าคือความขัดแย้งการ ขัดแย้งในตัวเองวุ่นวายจิตใจวุ่นวายจิตใจสับสนวุ่นวาย คุณกอดดอกไม้เอาไว้กอดเอาไว้5ดอกไม้ล้อมรอบ5ไม้ข้างหลังคือภูเขาไฟที่มันกำลังปะทุ คุณจะต้องกำจัดความสับสนในจิตใจของตัวเองให้ได้หาจุดสงบให้ได้ หาสถานที่หรือหาช่วงบรรยากาศช่วงเวลาที่ทำให้คุณเข้าสู่พื้นที่ที่ศักดิ์สิทธิ์ให้ได้คือเข้าสู่พื้นที่ของจิตใจที่สงบสุขนะคะ มีสมาธิสงบเหมือนกับเวลาเราไปปฏิบัติธรรมอันดับแรกเลยต้องหาจุดที่ทำให้ใจหรืออารมณ์หรือความคิดสงบลงมาให้ได้ก่อนไม่อยู่กับความวุ่นวายก่อนนะคะแล้วก็ค่อยปลุกพลังตัวเองขึ้นมาให้ได้ Knight of Cups ค่ะ ความสุขความสำราญความสบายใจแล้วคุณจะมีความสุขคุณจะกลายเป็นอัศวินที่ถือถ้วยถ้วยใบนี้คือถ้วยแห่งความรักคือถ้วยแห่งความปิติถ้วยแห่งความรื่นเริงถ้วยแห่งความสบายใจอัศวินออกมาเยอะมากเมื่อคุณเป็นอัศวินไม้เมื่อคุณเป็นอัศวินดาบคุณลุกขึ้นมาปลุกไฟให้กับตัวเองคุณลุกขึ้นมาสู้กับปัญหาต่างๆแล้วคุณจะกลายเป็นอัศวินถ้วยคือคนที่มีความสุขความสบายใจ ขออีกหนึ่งใบตรงนี้ค่ะ ขออีกหนึ่งใบนะคะ อุ๊ยร่วง Tower ค่ะทุกอย่างมันจะจบสิ้นมันจะแตกสลายออกไปท่ามกลางภูเขาไฟที่มันระเบิดฟ้าผ่าเปรี้ยงลงมา ทุกอย่างจะดับทุกอย่างจะจบทุกอย่างจะมลายหายสิ้นไป คุณก็เป็นนกตัวนี้คาบกิ่งคาบใบไม้ด้วยใบไม้สีเขียวด้วยนะคะไม่ใช่ใบไม้แห้งคือในภาพมันจะสื่ออะไรได้เยอะมากจุดเล็กๆน้อยๆคือมันมีความหมายหมดเลยแต่บางทีผู้อ่านจะไม่ได้สื่อออกมาถ้าหากว่ามันไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นพลังงานที่เป็นส่วนใหญ่หรืออะไรก็จะเลือกเอาเฉพาะบางความหมายมาสื่อสารกับเพื่อนๆนะคะเมื่อภูเขาไฟปะทุออกมา ปัญหามันถึงจุดที่มันระเบิดมันแตกหักหรืออาจจะเป็นเพราะว่าเราแก้ปัญหาได้หรือเป็นเพราะว่าเราปลดปล่อยมันออกไปได้เราปล่อยวางมันได้หรือเราได้ลุยกับมันแล้วสู้กับมันจนถึงที่สุดแล้วเราชนะได้หรืออะไรก็ตามคุณจะเป็นนกตัวนี้แล้วข้างหลังมีพระอาทิตย์ พระอาทิตย์กำลังขึ้นมิติใหม่ชีวิตใหม่วันใหม่วันที่สดใสแถมตรงนี้มีดาวตกด้วยพระอาทิตย์ขึ้นและดาวกำลังตก ดาวตกค่ะผีพุ่งใต้อะไรร้ายๆมันพุ่งลงไปละ นะคะหรือการไปเกิดใหม่การดับสิ้นการไปเกิดใหม่บางความเชื่อมีความเชื่อว่าเมื่อดาวตกนั้นหมายถึงว่าใครคนหนึ่งกำลังจะมาเกิดใช่ไหมคะ มันหมายถึงว่าการเกิดใหม่การดับสิ้นของบางอย่างและการเกิดใหม่ของบางสิ่งนั่นเองสดใสแน่นอนสีรุ้งเปล่งประกายคุณจะโบยบินสู่ชีวิตที่สดใสคุณจะโบยบินไปสู่ชีวิตที่อิสระเหมือนกับไพ่ใบแรกที่คุณได้ The Fool ความเป็นอิสระจำได้ไหมถ้าใครฟังตั้งแต่ต้นคลิปนะคะ ความเป็นอิสระพลังงานแห่งความสุขความสบายใจ พลังงานแห่งความมั่นคงของชีวิต ขอให้เชื่อมั่นในพลังของคุณเอง ขอให้เชื่อมั่นในพลังใจที่คุณมี เชื่อมั่นในตัวคุณเอง เชื่อมั่นว่าคุณสามารถแก้ปัญหา เชื่อมั่นว่าคุณสามารถผ่านมันไปได้ ยังไม่ต้องคิดไกลก็ได้ คิดแค่วันต่อวัน step ต่อ step ก่อน step by step ก่อน เดี๋ยวมันจะผ่านไปได้ทุกๆวันเอง ทุกๆวันกลายเป็นเดือน ทุกๆเดือนกลายเป็น1ปี แล้วเราก็จะผ่านไปได้ในที่สุดจริงๆ ขอ2ใบปิดท้ายจากจักรวาล จากไพ่ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จากครูบาอาจารย์ จากพระแม่ลักษมี ช่วยยืนยันหน่อยค่ะ ว่าถ้าทุกๆคนที่ชมคลิปนี้ลุกขึ้นมาสู้แล้ว มีกำลังใจแล้ว ฟันฝ่ากับชีวิตแล้ว ทำอย่างตามคำแนะนำที่ท่านบอกแล้ว ทุกๆคนจะสามารถประสบความสำเร็จ และมีชีวิตที่สดใสได้จริงๆ โอ้โห The Star ขนลุกเลย The Star คืออะไร The Star คือความสำเร็จค่ะ ขอปิดนิดนึงนะคะ เขาออกจะโปรนะ <laughs> The Star คือความสำเร็จ คือไพ่ของดวงดาว คุณนึกถึงซุปตาก็แล้วกัน เฉิดฉายขนาดไหน มีความสุข ประสบความสำเร็จ โด่งดัง เด่นดัง ทั้งหน้าที่การงาน ทั้งหน้าที่การเงิน และการใช้ชีวิต มันคือการโชติช่วงชัชวาล ดวงดาวที่เปล่งประกายอยู่บนฟ้า มันสวยงามแค่ไหน ชีวิตท่านจะเป็นแบบนั้นเลย มีผีเสื้อล้อมรอบ ผีเสื้อเป็นสัญลักษณ์ของความสุขนะคะ รวมไปถึงสัญลักษณ์ของความรักด้วยเช่นกัน ดวงดาวเป็นสัญลักษณ์ของการเจิดจรัสเปล่งประกายการเปล่งแสง ภูเขาเป็นสัญลักษณ์ของความมั่นคง ความหนักแน่น สายน้ำลำธารคือความชุ่มฉ่ำ ความชุ่มเย็น การหล่อหลอม การหล่อเลี้ยง การเยียวยา แล้วมงกุฎดอกไม้ รัศมีมงกุฎดอกไม้ที่อยู่รอบศีรษะ ความสุข ความเปล่งประกาย ออร่าเจิดจรัส รัศมีเฉิดฉาย ดีมากๆ ชีวิตคุณจะเป็นแบบนั้น หลังจากที่เราผ่านอุปสรรคต่างๆ เราล้มลุกคลุกคลาน แล้วเราปลุกชีวิต ปลุกไฟพลังในตัวเองขึ้นมา อีกหนึ่งใบปิดท้าย เมื่อกี้ผู้อ่านขอ2ใบใช่ไหมคะ อีกหนึ่งใบปิดท้ายขอยืนยันหน่อย ยืนยันอีกหนึ่งใบปิดท้ายนะคะ ว่าชีวิตพวกเราทุกๆคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ จะมีความสุขได้จริงๆ โอ้โห ไพ่6 Wands ไพ่6ไม้เท้าใบนี้ ดอกทานตะวันเปล่งประกายพร้อมกับหัวใจที่เต็มดวงแบบนี้ค่ะ แล้วคุณพุ่งทะยานเป็นอะไร คุณพุ่งทะยานไปเป็นดวงดาวขึ้นไปบนท้องฟ้า ความสำเร็จ ไพ่6ไม้คือไพ่ของการเดินทางสู่ชัยชนะ และได้รับชัยชนะจริงๆ 100% ขอย้ำว่า 100% นะคะ ไพ่ยืนยันของคุณชัดเจนมาก ความสำเร็จในชีวิตของคุณจะเกิดขึ้นจริงๆ อย่าท้อ ปัญหามันรอวันจบ เมื่อจบแล้วคุณจะเจอกับชีวิตใหม่ แสงสว่างของชีวิต แสงสว่างของปัญญา ความสำเร็จของชีวิตของคุณ มีหัวใจเต็มดวง ตอนแรกคุณเป็นอะไร คุณเป็นสามดาบใช่ไหม สุดท้ายแล้วหัวใจของคุณมันเต็มเปี่ยมไปด้วยดวงอาทิตย์ พระอาทิตย์เกิดขึ้นในใจ ดอกไม้ในหัวใจผุดขึ้นน่ะ ความแสงสว่างในหัวใจมันเกิดขึ้นน่ะ ดวงไฟในใจมันเกิดขึ้นน่ะ คุณพุ่งทะยานไปสู่ดวงดาวบนฟ้าน่ะ คุณจะได้รับการปลดปล่อยให้เป็นอิสระจากความทุกข์ สุดยอดมากๆ ขอบคุณพระแม่ลักษมีกับการให้คำแนะนำชีวิตนะคะ ขอบคุณที่บันดาลประทานพรให้ทุกๆท่านได้เจอกับ The Star และ 6 Wands ตรงนี้นะคะ ขอให้คุณมีกำลังใจในชีวิตนะคะ อย่าท้อแท้เด็ดขาด ร้องไห้ได้ ทุกคนร้องไห้ไม่มีความผิดนะคะ การร้องไห้มันเป็นธรรมชาติของมนุษย์ แต่ร้องไห้แล้วเราจะต้องสู้ต่อ ขอบคุณจักรวาลที่ทำให้คุณได้เป็น The Star แล้วก็เป็นไพ่หกไม้เท้า ไพ่แห่งการกำชัยชนะนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน คำทำนายถูกใจไม่ถูกใจอย่างไร ผู้อ่านขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วย เจอกันในคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ